สวัสดีค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็อยากมาขอบคุณพระเจ้าเนาะ ทั้งชีวิตเนี่ยก็คือแบบพยายามที่จะอ่านพระคัมภีร์ทุกวันแต่ทำไม่ได้ มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆสำหรับตัวของดิฉันเองเนาะ อ่าอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆสำหรับคนมากมายบนโลกนี้ ที่เป็นคริสเตียนเนาะเป็นเรื่องธรรมดาที่เขาทำกันอยู่แล้ว แต่ว่าอยากบอกว่า ส่วนตัวแล้วอะก่อนหน้านี้นะ พยายามมาเท่าไหร่ก็ทำไม่ได้ จะอ่าน ก็ง่วงนอน จะอ่านแต่ก็ไม่รู้ว่าจะอ่านเล่มไหนก่อน บทไหนก่อน แล้วก็กลายเป็นแบบว่าเลือกที่จะไม่อ่าน คือมันเป็นอะไรที่แบบยากมากๆ ที่จะอ่านพระคัมภีร์ทุกๆวัน แล้วบางครั้งบางทีอ่ะ ก็มีคนแนะนำว่าอย่างน้อยวันละบรรทัดก็ยังดี วันละบทก็ยังดี วันละ อ่า นิดก็ยังดีเนาะ แต่เราก็ไม่สามารถทำได้ ถ้าวันนี้ทำได้ พรุ่งนี้ทำไม่ได้ วันถัดไปก็ไม่ได้ แล้วก็ วันอีกวันหนึ่งอาจจะทำได้ แต่ว่า มันไม่ต่อเนื่อง แล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบไม่สม่ำเสมอ ทั้งๆที่เรารู้ว่า ฝ่ายกายของเราเนี่ยเราต้องกินทุกวันใช่ไหม แต่เราก็กิน แต่ว่าฝ่ายวิญญาณเราก็ต้องกินทุกวันเหมือนกัน แต่ทำไม่ได้ ก็คือมันเป็นช่วงชีวิตที่ฝ่ายวิญญาณเนี่ย อ่อนแอแล้วไม่มีกำลังเนาะ ก็เลยขอพระเจ้า ว่าขอให้พระองค์ช่วยลูกด้วย ลูกรู้ว่ามัน เพราะว่าลูกรู้ว่าลูกควรทำแต่ลูกทำไม่ได้ มันรู้สึกเหนื่อยมาก ที่แบบเรารู้ว่าต้องทำอะไรสักอย่างแต่เราทำไม่ได้ เรารู้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าเราไม่สามารถทำได้ ก็จะนึกถึงแบบคนที่เสพติดอะไรสักอย่างนี่แหละ เขาติดแล้วอะ แต่เขาอยากเลิกแต่เลิกไม่ได้ มันประมาณนั้นนะคะ ก็คือแบบอยากทำในสิ่งที่ดีแต่ทำไม่ได้ มัน มันรู้สึก เหนื่อย เหนื่อยในใจมากเลยเนาะ ก็อยากแบบแบ่งปันว่า พระเจ้ามีเวลา แล้วก็พระองค์ดูที่หัวใจของเราจริงๆว่าเราหิวกระหายพระองค์ เรายอมต่อพระองค์ ยอมนี้ก็คือแบบถ่อม ถ่อมต่อพระองค์เลยว่าพระองค์ลูกทำไม่ได้ด้วยกำลังของตัวเองจริงๆ คือ ขอบคุณพระเจ้าที่ทุกวันนี้ ฉันได้อ่านพระคัมภีร์ทุกวัน มันเป็นเรื่องที่แปลกมาก และมันเป็นเรื่องที่ไม่เคย เป็นและไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตมาก่อน มันเป็นเรื่องที่ชื่นชมยินดี ส่วนตัวนะ เพราะว่าอาจจะแบบคริสเตียนหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า เป็นคำพยานธรรมดามาก แต่ว่ารู้ไหมว่า คริสเตียนหลายๆคน เขารู้ว่าต้องทำ แล้วเขาทำไม่ได้ เขาไม่ได้มีความสุขเลย แล้วก็เขาก็เหนื่อยมาก ขอบคุณพระเจ้าจริงๆที่แบบ รักเราแล้วก็แบบ พระองค์ดีมากเลยอะ พระองค์ทรงประทานกำลังให้ ถ้าไม่มีพระองค์อะไม่รู้ว่าชีวิตเนี้ย จะอ่านพระคัมภีร์ได้ไหม <laughs> รู้สึกแบบอยากถวายเกียรติแด่พระองค์เนาะอาจจะเป็นคำพยานสั้นๆธรรมดาแต่ว่าส่วนตัวแล้วอะ รู้สึกขอบคุณพระเจ้าจริงๆที่สามารถกลับมาอ่านพระคัมภีร์ได้ แต่ว่าที่กลับมาอ่านแต่เมื่อก่อนไม่เคยอ่านนะ อ่านแต่ว่า อ่านแบบ ไม่สม่ำเสมอจริงๆอ่านไม่ได้ มันเหมือนมีสิ่งกีดขวางอยู่อยู่ตลอดอะ ตอนนี้รู้สึกมีความสุขมาก ที่ทำให้พระองค์ยิ้มได้ อยากถวายเกียรติแด่พระเจ้าจริงๆค่ะขอพระเจ้าอวยพรนะคะขอให้เกียรตินี้เป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียวอาเมน